สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 วันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำเช่นเดิมในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูน้ำจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะต่อจากคาบของเมื่อวานนะคะ เราไปดูใบงานกันเลยนะคะ ใบงานของเด็กๆวันที่ 21 นะคะเดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 เป็นใบงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กๆเปิดใบงานของตัวเองนะคะไปหน้านี้เลยค่ะ เด็กๆเจอใบงานตัวเองหรือยังคะ ใบงานที่คุณครูน้ำจะพาเด็กๆฝึกทำวันนี้นะคะก็คือใบงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าเด็กๆเปิดเจอแล้วเราไปฝึกทำใบงานกันเลยค่ะ วิธีการทำใบงานนะคะ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วเขียนตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่1นะคะ เมื่อวานเราเขียนตัวเลขที่มากกว่าใช่ไหมคะมากกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่1แต่วันนี้นะคะคุณครูน้ำจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขที่น้อยกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่1น้อยกว่านะคะวันนี้น้อยกว่าเห็นไหมคะ ปลายแหลมๆเครื่องหมายน้อยกว่าจะชี้ไปฝั่งที่ยังไม่มีตัวเลขนะคะ เรามาดูเลยนะคะตัวเลขที่กำหนดให้จะอยู่ด้านขวามือนะคะ78ใช่ไหมคะข้อนี้78น้อยกว่า78อยู่1ต้องเป็น7อะไรคะ77ใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ น้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่2ตัวเลขที่เขากำหนดให้นะคะก็คือ7อะไรคะ72น้อยกว่า72อยู่1เป็น7อะไรคะ71นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่าง ข้อต่อไปน้อยกว่า74น้อยกว่า74อยู่1ต้องเป็น7อะไรคะ73นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายที่ยกตัวอย่างนะคะน้อยกว่า71อยู่1เป็น7อะไรลูก 70 ใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆลงมือทำใบงานของตัวเองนะคะ เลขที่น้อยกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่1นะคะ ใบงานของเด็กๆมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 20 ข้อนะคะ เมื่อกี้คุณครูน้ำอธิบายไปแล้วว่า เลขที่น้อยกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่1นะคะเราจะเขียนเลขอะไรลงไปเด็กๆก็พอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพอที่จะเข้าใจแล้วคุณครูน้ำให้เด็กๆลงมือทำใบงานของตัวเองได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาล 3 ไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ